สวัสดีครับผม อาจารย์กิติภูมิตักศิลาครับหรือในนามฉายาหน้าหมอดูหน้าโหรนะครับ วันนี้ทุกท่านคงรอคอยกันวันที่ 16 กันยา พฤหัสที่ 16 กันยานะครับ 64 นะครับผม มา ลองมาจับ ดวงดาวให้แปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวกันนะครับผม นะครับผม ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับไม่มีอะไรจะเสี่ยงนะ แต่ขอให้เสี่ยงแบบมีสติไม่ใช่ทุ่มสุดตัวนะครับเพียงแค่เราหาค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับ ครับ ผมจะให้แค่2ดวงดาวแล้วคุณไปต่อยอดเอา เนี่ยคุณไปต่อยอดเอานะครับผม ในวันพฤหัสที่ 16 กันยายนนะครับดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งโชคลาภนะครับ นี่คือดาวอังคารนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ นะครับเดี๋ยวผมจับคู่ให้เลยนะครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับในวันพฤหัสที่ 16 กันยา นะครับ สองตัวนี้ครับดาวอังคารกับดาวอาทิตย์ดาวอังคารคือเลข 3ดาวอาทิตย์คือเลข 1 นะครับ แล้วผมจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ระวังจะเบิ้ล หรือไม่ก็หามลองดูนะครับ อันนี้เบิ้ลท้าย อันนี้เบิ้ลหน้า ลองดูนะครับแล้วก็จับคู่เรียบร้อยเลยลองแคปหน้าจอท่านใดที่สนใจ เรื่อง มีการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์มีไลน์กลุ่มมีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขทุกวันเลย โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับขั้นตอนคือแอดไลน์ส่วนตัวมาก่อนนะครับ แล้วโทรเข้ามาคุยนะครับหรือผมโทรเข้ามาคุยก็ได้ทักเข้ามาครับ ทำไมถึงต้องโทรคุยเพราะมันมีการเข้ามาแล้วก็แอบแฝงเข้ามาแล้วก็มีการทำลายกลุ่ม ไม่รู้ด้วยสาเหตุด้วยอิจฉาตาร้อนหรือผมกลุ่มของผมจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ไม่อยากผมก็ไม่อยากจะคิดอะไรมากมายแคปหน้าจอไปครับจริงนะครับ ย้ำนะครับไลน์ส่วนตัวมีนะครับ แล้ว ก็วันนี้ก็ขออวยพรทุกท่านจง ประสบแต่โชคดีเฮงๆปังๆกันลืมตาอ้าปากกัน แล้วก็นะครับแล้วการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนี้ขอแนะนำให้ท่านใดที่ได้หรือส่งเสี่ยงโชคไปแล้วก็ขอนำ เอาแบงค์ตรงนั้นไป เอาไปทำบุญหรือทำทานกันนะครับผม เพื่อต้องการให้ตรงนี้นะให้การเงินเสี่ยงโชคเนี่ยให้มันเย็นลง สามารถที่จะจับต้องต่อยอดไปได้แต่วันหน้าอีก นะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม